อาหารป้องกันสมองเสื่อมจาก PM สองจุดห้า หลายคนรู้ว่าส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรา แต่นั่นยังไม่พอ PM สองจุดห้า เนี่ยส่งผลต่อระบบประสาทของคุณทำงานผิดปกติ ซึ่งคือหนึ่งในสาเหตุหลักๆ ของการเกิดโรคสมองเสื่อม และโรคอัลไซเมอร์ได้ มีอะไรบ้างข้อหนึ่งก็คือชาเขียว เป็นชาเขียวใสนะ ร้อนหรือเย็นก็ได้ สอง คือพืชตระกูลเบอร์รี่ อะไรก็ได้ที่ลงท้ายด้วยเบอร์รี่ สาม คือบรอกโคลีผักใบเขียวทั้งหลาย สี่ คือเมล็ดฟักทอง ห้า คือปลาทะเล และที่แถมก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอ สองถึงสาม ลิตร แถมที่ สอง ทานไข่ก็ได้ แถมที่ สาม ดื่มกาแฟดำก็ช่วยลดโอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมได้เหมือนกัน ทานอะไรเงี้ยสลับหมุนเวียนกันไป คุณจะได้ใช้อาหารเป็นยาป้องกันโรคต่างๆ ได้สบายๆ ที่สำคัญอย่าลืมถ้าจะออกนอกอาคารให้ใส่แมสที่ป้องกัน PM สองจุดห้า ได้จริงๆนะ ไม่ใช่แมสอันไหนก็ได้ อย่างที่บอกไปว่า PM สองจุดห้า เนี่ยขนาดเล็กมากๆ ดังนั้นการที่จะกรองฝุ่นที่เล็กขนาดนี้ต้องใช้แมสที่กันได้จริง ๆ ไม่งั้นคุณใส่ไปก็ยังสูดเข้าไปอยู่ดี ถ้าคุณชอบและได้ประโยชน์อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้เลยเพราะว่าหมอเฟิร์นเนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้เยอะๆ แล้วก็มีตัวช่วยในการบำรุงสมอง เพราะสมองเนี่ยเป็นส่วนที่เก็บความทรงจำดีๆของทุกคนไว้อยู่ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ